สวัสดีครับพบกับพี่รัฐพฤกษาอินดี้นะครับผมวันนี้นะครับพี่รัฐก็จะมาแนะนำสายรัดกล้องมือถือนะครับนี่ เป็นอุปกรณ์สำหรับ ถ่ายทำ YouTube นะครับหรือว่าใครจะถ่าย vlog ถ่ายอะไรก็ได้นะครับก็คือ ในชุดของเขาก็จะมีที่จับมือถือมาให้นะครับประมาณนี้ แล้วก็พระเอกอีกอย่างหนึ่งนะครับหลักๆก็คือตัวนี้เลยครับ นี่ครับผมชุดสำหรับใส่ ยึดติดมือถือนะครับก็คือปกติเวลาพี่ถ่าย YouTube หรือว่ารีวิวงานต่างๆนะครับก็จะใช้ขาตั้งกล้องนะครับปกติแล้วก็หามุมเอาซึ่งบางทีมันก็ มุมมันไม่ได้นะครับ แล้วก็เวลาเราถ่าย vlog หรือถ่ายอะไรสดๆอย่างเงี้ย มันถ่ายไม่ถนัดนะครับเพราะว่าเราถ่ายทำคนเดียวนะครับวันนี้ก็เลย ลองสั่งจาก Lazada มานะครับเป็น อุปกรณ์อย่างหนึ่งนะครับที่ติดกับตัวเราเลยนะครับแล้วก็เอามือถือยึดติดตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูมุมกล้องกันนะครับว่าพอพี่ใส่ชุดนี้ขึ้นไปแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูมุมกล้องกันนะครับว่าใส่ชุดนี้เข้าไปแล้วมัน จะช่วย ให้มุมกล้องเราสวยขึ้นหรือเปล่าไปดูกันครับ นี่นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นมุมกล้องที่เราได้ทำการ ติดตั้งกับหน้าอกเราแล้วนะครับนี่อันนี้ก็คือสามเกลอนะครับวัตถุดิบ วันนี้พี่ก็จะมารีวิวการ ทำไก่แช่น้ำปลาอีกรอบหนึ่งนะครับโดยการใช้นี่ครับ น่องเล็กนะครับในการ เป็นส่วนผสม อุปกรณ์ในการทำนะครับแล้วก็จะนี่เป็นพวกผัก แต่ที่จะขาดไม่ได้ก็คืออันนี้ครับ ตะไคร้นะครับรองก้นเหมือนเดิมแล้วของพี่จะมี น้ำปรุงรสของเก่านะครับเป็นน้ำสต๊อกนะครับจะทำการเทลงไปด้วยนะครับ โอเคครับผม นี่ครับแล้วก็ทำการต้มเคี่ยวด้วยไฟอ่อนๆไปเรื่อยๆนะครับผม นี่ครับผมเวลาเราติดตั้งก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็จะมีที่กดเปิดปิดอยู่ด้านนี้นะครับผม และอันนี้ก็จะเป็นที่ยึดโทรศัพท์สามารถต่อหัวต่อได้อีกนะครับถ้าเรามีนะครับนี่ ก็จะเป็นประมาณนี้แล้วก็ รูปแบบหรือ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มุมมองภาพถ่ายนะครับก็จะออกมาเป็นแบบที่ประมาณที่พี่ได้ถ่ายทำเมื่อกี้เนี่ยครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับโดยรวมเพราะเราก็สะดวกตรงที่เราไม่ต้อง มา จับมือถือเองนะครับ แล้วมือนึงเราก็ต้องทำกับข้าวไปด้วยซึ่งเราไม่ถนัดนะครับ อันนี้เราก็จะถนัดมากกว่าเพราะเราใส่โทรศัพท์ไปในนี้ปุ๊บแล้วก็สามารถถ่ายทำได้เลย นี่ของเดิมพี่จะใช้ตัวนี้นะครับ เป็นตัวหนีบนะครับ แล้วก็เอามือถือไว้ตรงนี้ ซึ่งมุมกล้องก็จะได้ประมาณนี้ครับ ซึ่งบางทีมันมองไม่เห็นเห็นไหม มองไม่เห็นถึงกับข้าวนะครับ แล้วก็เสียงมันก็จะอยู่ไกลก็คือเสียงก็จะไม่ชัด พอมาใช้วิธีติดหน้าอกแบบนี้ปุ๊บก็ถือว่าสะดวกขึ้นนะครับ วันนี้ก็ทำไก่แช่น้ำปลานะครับ อยากกินแต่เป็นน่องเล็กแทนนะครับ โอเคครับ วันนี้ก็ขอจบการรีวิว อุปกรณ์เสริมสำหรับ ใช้ในการถ่ายทำ YouTube ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมไปแล้วครับ